สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม อาร์ โอ อี นะครับ เกมเก่า มากนะครับในสมัยก่อน
จูดูจูดู จูดูจูดู
เกมนี้คนไทยไม่ค่อยเล่นนะครับ เออ ถึงจะมีเซิร์ฟเอเชียแต่คนไทยก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเกมนี้มันนานแล้วนะครับ โอเคนะ
Selection begins in three,
สัตว์เอ้ย
two,
Two
one.
one
เหี้ยอะไรเนี่ย เกมนี้ในหนึ่ง หนึ่งแมตช์คนจะมีไม่ถึงร้อยคนหรอกนะครับ แต่ ความยากมันไม่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยคนหรอกครับ มันอยู่ที่
จะ จะเด จะ
จุดที่แม่งลงเนี่ยเนี่ยครับตามนี้นะครับ
จะจะจะ ดาว
ตำแหน่งสีขาวนี่คือตำแหน่งคนลงนะว่า ทีมไหนมันลงตรงจุดไหนบ้างอะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ
เลิก จุ๊บจุ๊บ เออชูนิ้วกลาง ว่าทำไมไม่มีใครมาลงกับเราเลยวะ
เฮ้ย มีคนไทยด้วยเหรอวะ เฮ้ย
เรากับเขาเนี่ย
ถือว่าเขายังโหลดเป็นโอเค คลิปนี้จะไม่มีการตัดฉากอะไรออกนะครับ
อ่านทุกคำ
เอาสดๆไปก่อน ด้นๆไปก่อน
ตอบ เหตุการณ์ครั้งก่อน
แต่นี่เออ
อะไรอะ
นี่มันคนไทยนี่หว่า
วันอะไร
ถือว่าโชคดีที่เจอคนไทย เพราะเกมนี้คนไทยเล่นน้อยมาก น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ ไม่มีคนรู้วิธีโหลดแล้วมั้งครับ เกมนี้หาโหลดฟรีได้นะครับใน
ฝันดีจุ๊บจุ๊บ
ใน Steam นะครับเออ
นี้ประชุม
อ่ะ เดี๋ยว มึงจะพูดไหม อย่ามาพูดแทรกกับกูไอ้ชิบหาย เกมนี้ปืนค่อนข้างหายากนะครับ กระสุน แนะนำให้เก็บจุดห้าศูนย์เอาไว้นะครับ เพราะว่าปืนสไน แรงๆส่วนใหญ่จะใช้จุดห้าศูนย์หมดนะครับ
ฉันมีคำผูกพัน รักที่เคยให้กัน
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เอ็ม สี่ อ๋อ
วิเศษวะ
นี่มันใช่คนไทยวะเนี่ย หรือว่า หรือว่าเจ๊ก เฮ้ย คูณสี่ ถ้าเกิดเจอก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เกมนี้คูณสี่ พวกคูณคูณทั้งหลายแหละหาค่อนข้างยากนะครับ
กอกอกอ
อะไรเนี่ย
เอ็ม เค สิบสอง
เฮ้ย กอซ่า ไม่ต้องห่วงกอซ่า นอกจากจะอยู่ใน เฮ้ย ฮันนี่ เฮ้ย เกินนี่ดีอยู่ เฮ้ย จุด เอาเอาเอา กูจะเก็บจุดห้าศูนย์ กระสุน เกมนี้ไม่มีหากระเป๋านะครับ ของหรือกระเป๋ามีเท่ากันหมดนะครับ เต็มก็คือเต็ม อ้าว มีรถด้วยเว้ย
ไปพ้อ เอ็ม เค สิบสองบ่ครับ
What
เอ็มเค
the
สิบสอง มีไผพ้อบ่น้อ
เอ เค
โอ้ เกาะสองหลายแท้
โลโลได้ยินเปล่า
ได้ยินครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับปุ่มก่อนนะครับ ขออภัย พอดีว่าไปเอาซ้อนกับ
ผู้ใดเห็นเอ็มเค
เรียกมอไซค์
สิบสองแหน่
เอาเป็นตัว
มีไผเห็นบ่
Y แล้วกัน อ่ะ หวังว่าจะไม่ซ้อนกับใคร ไม่ซ้อนกับใครอะไร ไม่ซ้อนกับปุ่มไหน เออ
เอ็ม เค สิบสอง
โอ้ หมวก
แม็ก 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 แม็กเอีย
วงบีบแบบสุ่มนะครับ โอ้ย มาถึงวงแรกคือ ถ้าโชคดีอยู่ในเมืองเราก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ถ้าเกิดดวงซวยมันไม่ได้อยู่ในเมืองเราก็ตามนั้นครับ ตามเวรตามกรรม วิ่งไกลนะครับ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ได้วิ่งไกลดิ ต้องเรียกว่าขับรถไกล ซึ่งว่าเกมนี้ขับรถค่อนข้างลำบากนะครับ อืม
ความ
ทุกคนมีรถหรือมีเครื่องร่อนมีอะไรแล้วแต่คนเขาจะเอามานะครับ
รักที่เคยให้
ซึ่งว่าผมเอารถมา
โอ้ บ่มีว่ะ เอ็ม เค สิบสอง
เอ็ม เค สิบสอง นี่คือเป็นสไนนะครับ น่าจะใช่นะ เท่าที่จำได้ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย airdrop เสียง airdrop มา airdrop จะไม่มีเครื่องบิน
ไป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  รถอยู่นี่ รถอยู่นี่
ไม่มีเครื่องบินมาส่งหรืออะไรนะครับ มันจะ drop แบบสุ่มๆ สุ่มมั่วๆเลยครับ เพราะฉะนั้นตามเวรตามกรรมใครอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้
ขับขี่ยานพาหนะ สามสิบ กิโลเมตร
เอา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 เกมนี้ขับรถค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดขับรถดูเกาๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่รู้มันจะขับยากไปไหน มันเลี้ยวมันเลี้ยวอืดๆอะ โอ้
อ้าวพอแล้ว
โอ้ยอืด เอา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  รถไม่มีพังนะ ไม่ต้องห่วงว่ารถจะพัง ห่วงว่าคนจะตายตอนไหนก็พอนะครับ โอ้เอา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  ต้องแวะเบรกแล้วแหละ เผื่อมีสไนในนี้
โอ้ผมเฮ็ดเคสอยู่ตั่ว
เกมนี้มีปืนทุกกระบอกนะครับ ทุกแบบเลยนะครับ
เอ็ม พี เอ็กซ์ กับ เอ็ม เค สิบสอง
ส่วนปืนกลเบาที่ดีที่สุดก็คือ พี เก้าสิบ นะครับในเกมนี้
ลิมิงตันครับ ลิมิงตัน ลิมิงตัน
โอ้ย ลิมิงตัน สไน สไนหายากนะครับในเกมนี้ ถ้าเกิดเจอก็ควรเก็บนะครับ เอา เอา เอามันพังได้เหรอ ย้อนกลับไปเอาอย่างไวเลยครับ สไนถือว่าเป็นของดีมากนะ เพราะมันรุนแรงครับ เข้าหัวนัดเดียวนี่คือมีสิทธิ์ตายสูงมาก ลงเสียลูกเออ บ้านไหนล่ะ อยู่บ้านไหนวะ ไม่ได้ติ๊กซ้ำไว้ด้วย ชิบหายแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โห นี่แหละของดี นี่คือสไนที่แรงที่สุดในเกมนะครับ พอๆกับบาเลตเลยนะครับ ความรุนแรง นัดเดียวคือตายชัวร์นะครับ เข้าหัวนะ แถมเป็นสไนที่เก็บเสียงด้วย ค่อนข้างขี้โกงเลย เพราะเก็บเสียงสไนเกมนี้ เท่าที่จำได้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เท่าที่เล่นมาเพราะไม่เคยเจอเลย อืม โอ้ โอ้ วัน วันไหน วันไหนกูจะขับถึง เข้าวงก่อนดีกว่านะ เบอร์สอง โอ้ ถ้าเกิดเล่นแล้วเจอคนไทยนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับในสำหรับเกมนี้ เพราะว่า หาเจอยากมาก เอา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  เกมนี้ภาพค่อนข้างจัดนะครับ เพราะฉะนั้นการมองทัศนวิสัยค่อนข้างยาก
ไอ้ยิงมาจากไสวะ
มันค่อนข้างดูกันยาก เอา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 วันไหนกูจะขับถึงแล้วเนี่ย เอาเอา
โอ้โห
เอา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 ยิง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 กูใหญ่เลย อ๋อ เอาเอามันยังไม่ได้โหลด ใช่ป่าวะ เกมนี้คูณหาคูณแปดได้จะดีมาก airdrop มา
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ยังวะเอ๊ะสโคปแม่งเจ๋งวะ
อยู่ไหนอะ อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้านนี้บ้านนี้สองตัว เอ้
เอ๊ะ เกมนี้ปืนถีบนะครับ เพราะฉะนั้น
เหี้ยแม่งยิงยากอยู่วะ
ยิงแบบเป็นชุด
สโคปกล้วยยังไง สัตว์เอ้ย
ปืนนี้เกม เอ้ยเกมเนี้ยปืนค่อนข้างถีบนะ ปืนนี้อะไรล่ะ ถีบแบบจัดๆเลยนะ จัดจ้านเลยอะ จัดจ้านในสามย่านนะ
มีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง
อยู่ไหนวะ อ๋อ
โอ้มันโยนระเบิดมา นี่ตรงนี้
โอ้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 โดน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 อ้อม คุม อือหือกูคุมแล้วยังช่วยอะไรไม่ได้เลย โอ
โอ้สัตว์เอ้ย
้ เกิน
เรียบร้อยเสียบกองดอง
โอ้สามตัว อือหือ ออกสิครับรออะไร อืม เอาละครับ เราก็มาอยู่กับเกม รอบต่อไปนะครับ รอบใหม่แล้วกัน รอบที่แล้วนี่ตายโง่ไปหน่อย เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับ skill อะไรต่อมีอะไรค่อนข้างลำบาก สงสัย skill นี้คงจะไม่ work คงต้องเปลี่ยน skill หน่อยแหละ
Selection begins in three, two,
มันจะมีคนไทยเปล่าวะเนี่ย
one.
เอาอะไรมาดีว่าแต่ละอย่าง ไม่รู้ว่าไหนมีประโยชน์มั่ง อันนี้สปอต เอานี่แล้วกัน มาลองใช้หน่อย โอเค เนี่ยของก็มีอยู่ตามนี้นะครับ อือหือ นี่นะครับ ของแต่ละอย่าง คือว่าผมเอารถมาแล้วไม่ได้เอาจักรยานมา ไม่ได้เอาฮุก ไม่ได้เอากระโดดมา หรือเครื่องร่อนนั่นแหละ โอ้โห สองตี้เนี่ยในเมืองนี้ ก็คือทีมเรากับทีมมันแหละ คือสองทีม เกมนี้เล่นได้สามคนนะครับ เล่นกับเพื่อนสองคนก็ได้ เล่นเราคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ เก็บปืนมาก่อน ปืนอะไรก็ช่าง อ้าว เอ เค นี่แหละของดี เอ เค สิบห้า นี่จัดได้ว่าเป็นปืนที่ดีเลยนะครับ อันดับต้นๆของเกมเลยนะ อยู่ในระดับต้นๆเลยนะครับ เป็นปืนที่ยิงง่ายนะครับ แต่ก็คุมยากเหมือนเดิมเลยครับ เพราะเกมนี้ปืนไม่มีกระบอกไหนที่มันคุมง่ายหรอกนะ ยกเว้นกลเบา แล้วกูจะไปไหนเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีของดีเลย ฮันนี่ นี่แหละ เก็บ เก็บไว้ใช้ เวลาทิ้งปืนก็ควรทิ้งกระสุนด้วยนะ เพราะมันจะไม่ไปพร้อมปืน มันจะเก็บไว้ในตัว เฮ้ย อันนี้แต่งไม่ได้ เพื่อนเขายิงกันจะเป็นจะตาย กูนั่งเก็บของ ดีต้องเข้าไปช่วย โอ้โห ช่วยไม่น่าทัน น่าจะลอยได้ อือหือ นอกจากจะลอยไม่ได้แล้วกูก็ตายด้วย เอาละครับ เกมนี้คงจะเป็นเกมสุดท้ายเนี่ยแหละ ของในคลิปนี้นะ เพราะนี่ก็เล่นมาตั้งหลายเกมแล้วนี่กูไก่ทุกเกมเลย <laughs> เออ มันเล่นยากนะครับ ต้อง เข้าใจนะครับเกมนี้เล่นยากกว่า
Selection begins in three,
พับ จีเยอะ
two, one.
ใครที่มาเล่นตามก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าความยากมันเป็นยังไง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นปืนดึงเพื่อน สาย support เหรอ ไหนลองดูสิ อ้าว แล้วทีมกูไม่ติ๊กสักหน่อยแล้วจะเกิดไหนกัน หรือมึงจะ random อ่ะ random ก็ random ถ้าไม่ติ๊กเลยมันจะสุ่มมาให้นะ สุ่มว่าจะเป็นเมืองเมืองไหนสักเมืองหนึ่งแหละ มา นั่นไง มัน random ให้แล้ว ลงตรงไหนให้กูวะเนี่ย อือหือ ยอดเขาเลยไหมล่ะ เมื่อกี้นี่อะไร บั๊กอะ โอ้โห จานดาวเทียมแล้วกัน เอากด กดปิดแผนที่ยังไงวะ เฮ้ย กูกดเปิดได้แต่กูกดปิดไม่ได้ เอา เอาแล้วกู ฮัลโหล เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะ เอ๊ะ ชิบหายแล้ว กดมั่วแล้วกู ฮัลโหล แค่ปิด ปิด แค่ปิดแค่เนี้ย โอ้ย แซด กด เอ็ม เหมือนเดิม กูกดไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ตัดออกนะครับ ตัดออก เมื่อกี้นี้ต้องตัดออก เอาไว้ไม่ได้ เพราะมันใช้เวลาหานานเหลือเกินต้องตัดออก เอาละเด็กแว้นไป อือหือ อือหือ ไม่มีอะไรเลย เพื่อนมันฟาร์มไปหมดละ อ้าว คูณสี่นี่แหละ อ้าว สไน โอ้โห ของดี ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองอะ ฟาร์มาส ฟาร์มาสไม่เคยเล่นนะว่ามันจะคุ้มง่ายแค่ไหนต้องรอดู คงไม่มีคำว่าคุ้มง่ายหรอกสำหรับเกมนี้ สโคปสามารถใส่สองอย่าง สองอย่างพร้อมกันได้นะครับ กด วี เพื่อเปลี่ยนนะครับ หากมีสโคปนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่า กด วี เพื่อเปลี่ยนนะ เอาคูณสี่ไว้ก่อน เฮ้ฟาร์มกันหมดแล้ววะ แป๊บเดียวเอง มันโดดล่มไปแล้วเฮ้ย เย้ย จะขึ้นกูไม่ได้จะลงมาโถ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ของอย่างเกลือ โอ้ย ยังเจ็บ ตกจากที่สูงนี่เจ็บหนักมาก กดเก้าก็ได้นะ ปั๊มยา ถ้าไม่อยากกดแท็บแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดเก้าดีกว่านะครับ โถยไม่มีอะไรแจ่มๆให้กูเลย อืม เป็นวิธีการเจาะที่ เสียงเค็งมาก เอ้า ดับไปแล้ว คานลงมาสิ เร็วๆ คานลงมา เอ้า นี่ปืนอะไรลูกซอง โอ้ เขายิงกันแทบเป็นแทบตายกูก็มารูทเนาะ เออ เอากระสุนมา เพราะเราต้องใช้ โถเพื่อนกูก็ตายโหงกันทีละคนทีละคน เฮ้ย อันนี้คือสไนเรมินตันของดีนะเนี่ย เรามีหน้าที่ หลบ หลบอย่างเดียว นอนเอาไว้ เนียนอยู่เปล่า ไม่เนียนกูก็ต้องเนียนแล้วแหละ อยู่ท่ามกลางระหว่างสองทีมนะครับ ไม่เนียนกูก็ต้องเนียน เฮ้ย เนียนเนียนไว้ อย่าเห็นกูนะ กูเป็นแค่งูตัวหนึ่ง อย่ามาเห็นกูนะ อย่านะ ไปเถอะ อืม โอเค มันไปแล้ว แต่มันต้องไปไกลกว่านี้ อยู่ใกล้ๆเราไม่ปลอดภัย นู่นน่ะ airdrop airdrop จะลงเป็นแบบนั้นนะ เป็นสุ่มๆนะ จะอยู่ในจุดวงซะส่วนใหญ่ ไปเถอะ มึงจะอยู่อะไรนักหนา เฮ้ย มึงจะอยู่จน เออ ไปสักที น่าจะเหลือตัวเดียวในทีม กูจะได้ลุกซะบ้าง อืม อยู่ดีๆกูก็มาอยู่ท่ามกลางสงครามเขาเฉยเลย นั่นเหรอ ไม่มีอะไรดีๆเลยกูอุตส่าห์แวะมา ไม่เหลืออะไรให้กูเลยอะ ดูสิ เฮ้ย นี่แหละของแต่งดีหน่อย เก็บมือใส่นี่ดีกว่า เอ็ม เค สิบสอง นี่ก็จัดได้ว่าดีนะครับ อืม เอา red dot ใส่ Remington ด้วย โอเค ไป สองนาทีวง อย่าเรียกว่าวงเลยต้องเรียกว่าเป็นแก๊สซะมากกว่านะครับ แก๊สพิษหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อ้าว เก็บเสียง เอ อาร์ นี่ไง อ้าว แม็ก โอเค ไม่มีแม็กสไนท์ให้กูหน่อยเหรอ เนี่ยไอสัตว์เขามีให้มึงก็ยังโลภมากอีกเนาะ เอ้คูณสี่ไม่ใช้ โอ้ เก็บเสียง แม็กสไนมีไหม สักศพหนึ่ง ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย สองนาทีวงจะปิดสนิท จะว่าไปกระสุนทำไมกูไม่เก็บมาเยอะๆวะ เดี๋ยวย้อนกลับไปเก็บกระสุนแล้วกัน นี่นะ ปล่อยให้มันยิงกันไป โอ้ กดผิดอีก ไม่ตายสิ กดผิดไม่เป็นไรทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นเกม stream ของแท้ ไม่ได้เก๊ๆไม่ได้ของเถื่อนนะครับ มีเก็บเสียงก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ แค่หลอยได้ก็เท่านั้นเอง มันอยู่ข้างบนนั้นด้วยเว้ยเฮ้ย มึงอย่าเห็นกูนะ จริงๆเราต้องหาตำแหน่งอื่นในในการอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัย แว้นไปที่อื่นดีกว่า แว้นไปตรงไหนก็ได้ที่คิดว่าปลอดภัย ให้ดรอปลง ลงตรงไหนล่ะ อืม ไปไปอยู่บนยอดเขานู้นดีกว่านะ อ๋อ กด spacebar เพื่อ drift ได้ ช่วยเหี้ยอะไรกูเนี่ย ลงเถอะ เก็บเสียงนี่ใส่สไนได้ปะ ใส่ไม่ได้ โอเค นั่นนะคือเครื่องร่อนนะ เป็นการร่อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง โอ้ คูณสี่กู ตาลิบันมาก ซูม ซูมได้ ซูมได้น้อยกว่า พับจี นะครับ มันถึงเล่นยากกว่าไง เฮ้ย นั่น อ๋อ ฮัมวี่ คิดว่ารถหุ้มเกาะ เกมนี้มีรถหุ้มเกาะ drop นะครับ ใน ในเมืองเลย แต่ไม่รู้ว่าตรงจุดไหนนะครับ ไม่รู้ด้วยว่าเมืองไหน เฮ้ย เห็นกูยังวะ อ๋อ ไอ้ห่าย่า ไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> โอ้โหเอ้ย กูเกือบจะยิงลากหญ้าแล้วไหมล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ของแต่งสไนอะ ไม่ใช่ฮะ แล้วมันเป็นของแต่งปืนเลยวะ อย่า เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มันยิงกันอยู่แถวนู้นกระจุยกระจายเลย เราอยู่ที่เงียบๆของเราดีกว่า เอ้า นั่นมัน airdrop นี่หว่า airdrop จะเป็นควันสีส้มๆนะครับ ไหนดูซิ มันมีใครอยู่ใน airdrop ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 อ๋อ แต่มัน แต่ แต่ ทุย ทุย แต่ละมันตารางสีนะครับ จะมีขึ้นอยู่ด้านบนขวานะ ซ้ายขวา ซ้ายสิเออ อยู่บนซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ รูปรังสีนิวเคลียร์ ค่อนข้างหลงทิศนิดนึง อืม เอา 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 จะเพิ่ม จะกดอะไรนักหนาวะ เอา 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 ต้องดูซะก่อนว่ามันอยู่ไหนกัน เรมินตันถือว่าเป็นสไนหาที่ค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งเลย สไนที่แรงกว่าก็ยิ่งหายากขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งแรงยิ่งหายากนะครับ และแถมสไนเกมนี้มันมีระบบฟิสิกส์นะครับ คือระบบย้อยนั่นเอง กระสุนมีย้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ควรยิงดีๆ โอ้โหย้อย ย้อย ย้อยเข้าหัวมัน ยิงดีๆสิลูก <laughs> ใครเป็นคนยิงวะเนี่ย โอ้โห โดนหิน อ๋อ อ๋อ มัน มันล่อนไปแล้ว อย่าล่อนมาหากูนะ ปะ หลบก่อน ล่อนหากูแน่เลย แว้นไป แว้น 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 แว้นสิลูก ไป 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 เด็กแว้น แว้นไปที่อื่น หาที่ปลอดภัยยาก airdrop ลงมาแล้ว อือหือ อือหือ นี่กูขับอย่างโหดเลย ขับอย่างตาลิบันเลย อือหือ ยุ่ย เหมือนมีคนอยู่ สีเขียวเมื่อกี้คือรังสีนิวเคลียร์นะครับ เสียงอะไรวะ ปีนปีนขึ้นไปดูหน่อยสิ อ๋อ airdrop เก่านี่เอง ดูเหมือนจะไม่มีคนมาเอาแล้วมั้ง เสียงเดิน นั่นไง อุ้ย โอ้โห โดนกูด้วย โอ้โห โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
It's time to reload.